สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหม พบกับท่านผู้ชมวันนี้ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งทุ่มครึ่งครับโดยประมาณนะครับมาพบกับท่านผู้ชมรอบค่ำๆ เงินค่าป่วยการของพี่น้องอสมครับ ซึ่งเป็นค่าป่วยการของเดือนตุลาคม สองห้าหกหก ที่เราปฏิบัติงานอยู่นี้นะครับวันนี้ก็วันที่ สิบเก้า ตุลาคมแล้วนะครับ ซึ่งก่อนที่พี่น้องอสมจะได้เงินค่าป่วยการเดือนตุลาคมนั้น ก็ต้องส่งรายงานอสมหนึ่งทุกวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนก่อน ค่าบริการของเดือนตุลาคมก็จะไปได้รับใน กลางเดือนพฤศจิกายน แต่ตอนนี้ยังไม่ทราบวันโอนนะครับ ซึ่ง โดยปกติแล้วนะครับ พอขึ้นปีงบประมาณใหม่นี่ ตอนนี้ก็เป็นปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดแล้วนะครับ เดือนตุลาคมเนี่ยเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดตุลาคมสองห้าหกหกเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดนี่ กรมบัญชีกลางจริงๆแล้วเขาก็ต้องมีปฏิทินการ ดำเนินการเบิกจ่ายค่าบริการพี่น้องอสมกำหนดวันโอน ตลอดทั้งปีงบประมาณไว้เลย เมื่อปีที่แล้วมาเนี่ย ช่วงปลายเดือนกันยายนเนี่ยเขากำหนดรายละเอียดออกมาแล้วแล้วก็แจ้งมายังกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุขก็แจ้งมายังหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้อง ทุกจังหวัดสสจ ทุกจังหวัดทราบนะครับแล้วก็แจ้งข่าวมายังรปสต ก็ทำให้ ทราบว่าในเดือนตุลาคมจะได้รับเงินวันไหนพฤศจิกาจะได้รับเงินวันไหนของเดือนถัดไปนะครับธันวาจะได้รับเงินวันไหนของเดือนถัดไป แต่ปีนี้ช้ามากครับกรมบัญชีกลางก็ยังไม่ได้แจ้งวัน โอนค่าบริการ ของปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ด จึงยังไม่ทราบว่า ค่าบริการของเดือนตุลาคมสองห้าหกหกนี้จะรับวันที่เท่าไหร่ในกลางเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกหกนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครทราบวันโอนเงินค่าบริการเดือนตุลาคมนะครับสาเหตุก็เพราะว่ากรมบัญชีกลางยังไม่ได้แจ้งปฏิทิน เกี่ยวกับ การเบิกจ่ายเงินค่าบริการและก็ กำหนดวันโอนเงินค่าบริการปีงบประมาณสองปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดนี่กรมบัญชีกลางยังไม่ได้กำหนดปฏิทินโอนเงินออกมา จึงยังไม่ทราบนะครับ รายละเอียดเรื่องนี้ก็จะติดตามข่าวมาเล่าฟังเป็นระยะระยะนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องอสมทราบว่าตลอดทั้งปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดนั้น ค่าบริการของเดือนใดไปรับของกลางเดือนหน้าวันไหนทำนองนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แจ้งไว้ให้ทราบไว้เพียงเท่านี้ว่า วันจ่ายค่าบริการของเดือนตุลาคมสองห้าหกหกขณะนี้ยังไม่ทราบครับ ก็เพราะกรมบัญชีกลางยังไม่ได้แจ้งปฏิทินออกมานะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ